สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์เช่นเคยนะคะสำหรับวิทยาศาสตร์วันนี้ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์ เป็นไงบ้างคะ คราวที่แล้วครูให้นักเรียนกลับไปทำการบ้าน วาดวัฏจักรชีวิตของสัตว์สามชนิดใช่ไหมคะ มีตัวอะไรบ้างแล้วนะ หนอนผีเสื้อไหม ยุงไก่ออกไก่คนแล้วก็ผีเสื้อไหมใช่ไหมคะว่าแต่ละสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีวัฏจักรชีวิตที่ไม่เหมือนกัน มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะที่มีการเจริญเติบโตไม่เหมือนกัน และระยะเวลาในหนึ่งช่วงชีวิตก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่นักเรียนต้องเรียนในวันนี้เป็นวัฏจักรชีวิตในตอนที่สองกิจกรรมเขาบอกว่าให้เราสืบค้นข้อมูลวัฏจักรชีวิตของกบและปลาทู กบและปลาทูนี้อาศัยอยู่ในน้ำทั้งนั้นเลยนะคะ เมื่อสืบค้นข้อมูลวัฏจักรชีวิตของกบและปลาทูเสร็จแล้วให้เราอ่านสถานการณ์ เกี่ยวกับกบและปลาทูพร้อมกับบอกว่าสถานการณ์แต่ละสถานการณ์นั้นมีผลต่อวัฏจักรชีวิตของสัตว์เหล่านั้นยังไงพร้อมทั้งบอกแนวทางที่ไม่ทำให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์เปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ อ่าก่อนที่เราจะไป ตอบคำถามหรือไปอ่านสถานการณ์เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์สองชนิดก็คือกบกับปลาทูก่อนอันนี้วัฏจักรชีวิตของกบนะคะหมายถึงการเจริญเติบโตของกบจากรุ่นหนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่งอย่างเป็นระเบียบใช่ไหมคะโดยเริ่มจากกบตัวเต็มวัยที่มีไข่อยู่ในท้องของตัวเมียนะคะหลังจากนั้นกบก็จะวางไข่ในน้ำไข่จะมีวุ้นหุ้มแบบนี้ไข่ก็จะเริ่มแตกออกมามีตัวอ่อนอยู่ข้างในใช่ไหมคะพอตัวอ่อนเจริญเติบโตก็แตกออกมาเป็นลูกออสก่อนตอนเป็นลูกออสก็ยังคงอาศัยอยู่ในน้ำหลังจากนั้นเมื่อโตขึ้นลูกออสจะค่อยๆมีขาหลังงอกออกมา แล้วหางก็จะค่อยๆหดด้วยและพอนานไปนานไปขาหน้าก็จะงอกด้วยใช่ไหมคะจนสุดท้ายเนี่ยหางจะหดหมดเลยแล้วก็ขาหลังที่มันงอกออกมาก่อนก็เลยยาวกว่าขาหน้าทำให้คุณสมบัติพิเศษของกบเนี่ยคือ กระโดดได้ไกลเพราะขาหลังยาวนั่นเองนี่คือวัฏจักรชีวิตการเจริญเติบโตของกบในหนึ่งช่วงชีวิตเริ่มจากไข่ลูกออสเอ่อแล้วก็ตัวเต็มวัยนะคะ นี่นะคะหนึ่งช่วงชีวิตของมันเป็นแบบนี้ต่อไปมาดูวัฏจักรชีวิตของปลาทูบ้างสมมติว่านี่คือปลาทูนะคะปลาทูก็จะเริ่มจากปลาตัวเต็มวัยวางไข่ในน้ำถูกไหมคะไข่นั้นก็จะฟักออกมาเป็นตัวอ่อนตัวอ่อนก็จะค่อยๆเจริญเติบโตกลายเป็นปลาตัวเต็มวัยใช่ไหมคะแล้วก็วางไข่เป็นลูกปลาทูลูกปลาทูแล้วก็ เป็นปลาทูตัวเต็มวัย นี่คือหนึ่งช่วงการเจริญเติบโตของปลาทู ต่อไปนักเรียนลองคิดหากเราเจอสถานการณ์เหล่านี้ในชีวิตประจำวัน ว่าถ้าหนึ่งช่วงของมันเนี่ยช่วงใดช่วงหนึ่งเกิดการสูญไป เกิดการถูกทำลายหรือการจับไปกินเนี่ยจะส่งผลต่อปลาทูหรือไม่ หรือส่งผลต่อกบหรือไม่ ยกตัวอย่าง สถานการณ์ที่หนึ่ง อันนี้มีอยู่ในหนังสือเรียนนะคะ ใครมีหนังสือเรียนก็เปิดควบคู่กันไปได้เลย ใครไม่มีก็ไม่เป็นไร เราก็มาอ่านด้วยกันเรียนด้วยกันนะคะ สถานการณ์ที่หนึ่ง เมนูเด็ดสุดแซ่บเขาบอกว่าในช่วงฤดูฝน ชาวบ้านในบางพื้นที่จะจับลูกออส จำลูกออสได้ไหมคะ ลูกออสก็คือตัวอ่อนของกบใช่ไหมคะ จะจับลูกออสซึ่งเปลี่ยนแปลงมาจากไข่ของกบนั่นเอง ตามแหล่งน้ำต่างๆ จับมาทำไม จับมาเพื่อทำเป็นอาหาร ที่เราร้องเพลงห่อหมกฮวกห่อหมกฮวกนั่นแหละค่ะ ก็คือเอาลูกออสนี่แหละค่ะมาทำห่อหมก เวลาจับไม่ได้จับมาแค่ทำเป็นอาหาร เขาบอกว่าจับเป็นอาหารเสร็จแล้วที่เหลือจะแบ่งขายเพื่อสร้างรายได้ การจับแบ่งขายแสดงว่าต้องจับในปริมาณที่มากๆใช่ไหมคะ คนก็เอาห่อหมกมาต้มแกงทำห่อหมก เอ้ยโทษค่ะ ทำเอาลูกออสมา ต้มมาแกงมาทำห่อหมก มาทำลาบมาทำยำ นี่กินลูกออสกันอร่อยเลย ส่วนน้องกบน้ำตาไหล น้องกบบอกว่าอย่ากินลูกของฉันเลยนะ ครูนักเรียนลองคิดดูสิว่าหากชาวบ้านเนี่ยค่ะ จับลูกออสมากินในปริมาณมาก ที่เหลือเอาไปขายอีกต่างหาก จะส่งผลต่อวัฏจักรชีวิตของกบไหมคะ ส่งผลแน่นอนใช่ไหมลูก เพราะถ้าไม่มีลูกออสต่อไปข้างหน้าจะมีกบตัวเต็มวัยไหมคะ ก็ไม่มี ไม่มีตัวไหนที่จะสามารถเติบโตเป็นกบได้ เมื่อไม่มีแม่กบจะมีไข่กบไหมคะ ก็ไม่มีไข่กบอีก เพราะฉะนั้นถ้าช่วงใดช่วงหนึ่งของมันถูกทำลายลง จะส่งผลต่อวัฏจักรชีวิตก็คือทำให้จำนวนสัตว์ชนิดนั้นในอนาคตข้างหน้าจะต้องลดจำนวนหรือถ้าจับในปริมาณมากๆก็ถึงขั้นสูญพันธุ์ไปเลยก็ได้นะคะ อย่างเช่นสัตว์บางชนิดของไทย เอ่อ สมัน สมเสร็จ โคปรีโคไพรพวกนี้ค่ะ เมื่อก่อนเคยมีจำนวนเยอะ แต่หลังจากนั้นคนไทยก็จับมันมา เอาจับฆ่ามันมา เอาเขามาแขวนไว้ที่ผนังบ้าน เมื่อมันสวยจับมาเป็นอาหารหรือจับขายต่างประเทศ จนในที่สุดตอนนี้สมันได้สูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยแล้ว เพราะว่าเราจับมันมาในจำนวนที่มาก ทำให้มันเกิดลูกใหม่ไม่ทันนั่นเอง กบก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเราจับมากินหมดต่อไปมันก็จะเกิดลูกไม่ทัน ทำให้สุดท้ายแล้วมันอาจจะสูญพันธุ์ไปได้นะคะ ปลาทูก็เช่นเดียวกัน นี่คือสถานการณ์ที่สอง สถานการณ์ที่สองชื่อหัวข้อว่าลูกปลาทูแย่แล้ว แย่แล้วเพราะนักเรียนดูในตู้สิคะ ในตู้มีขายปลาทู แล้วมีป้ายติดหน้าตู้ว่าลูกปลาทูตากแห้งมันๆ เอาลูกปลาทูมาทำตากแห้งแล้วก็เอาไปทอดกินแค่นั้นเอง ในวงเล็บอันนี้เขาบอกว่าอวสานปลาทูไทย อวสานก็แปลว่าจบแน่ๆนะคะ สมาคมประมงไทยประกาศเตือนให้หยุดซื้อหยุดขายลูกปลาทู เนื่องจากมีผู้ลักลอบจับลูกปลาทูจำนวนมากเพื่อนำมาทำเป็นปลาทูเค็มปลาทูตากแห้งทั้งหลายเหล่านี้ นักเรียนว่าดีหรือไม่ดีคะบางคนบอกว่าดีสิครูคะลูกปลาทูตากแห้งเอามาทอดแล้วนะกรอบมากเลยอร่อยกินได้ถึงก้างเลยก้างมันก็กินได้ เราคิดแบบผู้บริโภคก็ได้นะคะแต่ว่านักเรียนคิดดูว่ากว่าจะได้สักหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลขายสี่สิบบาทกว่าจะได้สักหนึ่งกิโลใช้ปลาทูเป็นสองร้อย สามร้อยตัวเลยเพราะลูกปลาทูก็ตัวยังเล็กๆอยู่รอให้มันโต แล้วพอมันโตเอ่อสิบกิโลเออสุดสิบตัวต่อหนึ่งกิโลเห็นไหมคะก็ได้น้ำหนักเยอะในขณะที่น้อยตัวแล้วพอปลาทูมันโตมันก็ได้วางไข่ด้วยทำให้ปลาทูไม่หายไปถูกไหมคะ การจับลูกปลาทูมากินก็จะทำให้ไม่มีแม่ปลาทูในอนาคตและไม่มีปลาทูที่จะมาวางไข่สุดท้ายแล้วเราเองก็จะไม่มีปลาทูกินเพราะปลาทูก็จะสูญพันธุ์หมดไปเองนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการจับลูกอ๊อดลูกปลาทูมากินไม่ผิดกฎหมายค่ะแต่ว่ามันก็ผิดต่อวงจรชีวิตหรือวัฏจักรชีวิตของสัตว์เหล่านี้จับมากินได้แต่ว่าอย่าถึงขั้นจับให้หมดนะคะไม่งั้นเราก็จะเกิดปัญหาเหมือนกับสมันของ ตัวสมันของประเทศไทยที่ปัจจุบันนี้ได้สูญพันธุ์ไปจากโลกนี้แล้วนะคะ วันนี้เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับลูกปลาทูเสร็จแล้ววันนี้เราทำกิจกรรมเพื่อศึกษาวัฏจักรชีวิตของ กบและลูกปลาทูให้นักเรียนวาดแผนภาพวัฏจักรชีวิตและของกบวัฏจักรชีวิตของปลาทูในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่เก้าสิบนะคะวัฏจักรชีวิตของกบวัฏจักรชีวิตของปลาทูเมื่อกี้ครูก็มีตัวอย่างให้ดูแล้วย้อนกลับไปดูได้หลังจากนั้นให้นักเรียนไปตอบคำถามว่าจากสถานการณ์ที่หนึ่งจับลูกอ๊อดมาทำเป็นห่อหมกมีผลต่อวัฏจักรชีวิตของสิ่งมีชีวิตก็คือกบมีผลยังไงอธิบายแล้วให้บอกแนวทางที่จะไม่ทำให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์เปลี่ยนแปลงทำยังไงไม่ให้วัฏจักรชีวิตของกบเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นจับมากินในปริมาณที่น้อยหรือจับมากินเฉพาะกบที่มีขนาดใหญ่เพื่อให้มันได้วางไข่ในปริมาณที่มากวางไข่ก่อนแล้วค่อยจับกินจับมากินอย่าจับให้หมดแบบนี้ค่ะสถานการณ์ที่สองก็คือปลาทูนะคะเขียนคำตอบและอธิบายว่าเรามีแนวทางที่จะไม่ทำให้ปลาทูมันสูญพันธุ์ได้ยังไง และหลังจากนั้นให้นักเรียนไปตอบคำถามกิจกรรมที่สอง กิจกรรมที่หนึ่งนักเรียนทำไปแล้วของสัปดาห์ที่แล้ว กิจกรรมที่สอง ข้อหนึ่ง การจับลูกอ๊อดและลูกปลาทูเพื่อนำมาทำอาหารจะส่งผลกระทบต่อวัฏจักรชีวิตของสัตว์ชนิดนั้นๆอย่างไรนะคะ ก็เขียนคำอธิบายมาให้ครูฟัง และข้อสอง สาม สี่ จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ เก้าสิบสาม งานของนักเรียนในวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ วัฏจักรชีวิตของกบและปลาทู แล้วก็สถานการณ์หนึ่ง สอง ตอบคำถามอีกสี่ข้อ ตั้งใจทำข้อสอบให้ดี ลายมืออย่าช่วยนะคะ เขียนเยอะได้คะแนนเยอะ เขียนน้อยก็ได้คะแนนเยอะ เอ้ย เขียนน้อยก็ได้คะแนนน้อย แต่ถ้าเขียนเยอะแล้วครูอ่านไม่เข้าใจ งงงงวยงวย เขียนอ่านไม่ออก ครูก็หักคะแนนไปตามเรื่องตามราวนะคะ ช่วงนี้ครูจะใจดำแล้วก็ขี้งกคะแนนมากๆเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนทำดีๆนะคะ ถ้าอยากได้คะแนนเยอะๆ อ่า วันนี้ก็ขอจบการเรียนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ